เมื่อวาน
ฮะ
ทางพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเกี่ยวกับไอ้เรื่องการเตรียมรับมือ
อืม
ศึกซักฟอกเนี่ย 24 ถึง 26 กุมภาพันธ์
ครับผม
เมื่อวาน คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ก็มาแถลงข่าวสรุปก็คือว่าตอนนี้หลังจากที่เขาตั้งทีมอสวใช่ไหมไอ้รวมดาวยั่ว
ครับ หัวหน้าทีมก็จะมีคุณอนุชา
คุณอนุชานาคาสายคุณสุชาติชมกลิ่นแล้วก็คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์อันนี้ก็คือทีมอสว
นะครับ ครับ
ประสานงานแต่ว่าตอนนี้เขาจะตั้งวอลลุ่มนอกสภาละ
ครับ
เออ
เอาเต็มที่เลยนะเมื่อวานเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาเตรียมเซตทีมไว้ละวอลลุ่มนอกสภาก็คือจะทำหน้าที่มอนิเตอร์ ศึกซักฟอกเนี่ยแหละแล้วก็จะป้อนข้อมูลให้บิ๊กตู่ให้รัฐมนตรี
คือชุดนั้นน่ะอสวเนี่ยคือชุดที่เป็นสส
อยู่ในสภา
ควบคุมสสต่างๆอันนี้ชุดนี้ฮะไม่ได้เป็นสสเลยนะฮะนี่ฮะเป็นชุดที่อาจจะเป็นสสสอบตกหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่อยู่นอกสภาคอยมอนิเตอร์เขาอีกฮะ
อืมอืม
ใช่คอย
อาทิตย์ที่อยู่ในสภานี่ทำงานกันไม่พอเหรอฮะเนี่ย
อืม
ก็
โอ้โห
ต้องระดมทีมเต็มที่
จริงๆจริงๆเนี่ยพอจริงๆเนี่ยกลุ่มทีมวอลลุ่มเนี่ยมันมีประมาณ30 คนไปดูรายชื่อมาละ
อ๋อมี
ดูฮะดูนี่ดูเรียงชื่อแล้วคุณเก่งที่เห็นหน้าเนี่ย
อ่า
จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่
ชัดๆเนี่ย
คนจะหล่อเลี้ยวแรงก็
เนี่ยจะเป็นอดีตนปชอดีตเพื่อไทยแล้วก็อดีตไทยรักไทย
อืม
ซะส่วนใหญ่ก็อย่างเช่นจะมีหัวหน้าทีมนำโดยคุณจำลอง
ครับ
ครุฑขุนทด
คุณจำลอง ครุฑขุนทดนี่ฝีปากกล้ามากเสื้อสีฟ้าๆเนี่ยฮะ
นี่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 
คนนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษา
แล้วก็เคยเป็นผู้อภิปรายสรุปอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งหนึ่งด้วย
เคยเป็นรองหัวหน้าพรรคไทยรักไทยด้วย
นี่ฮะ
พ
หายหน้าหายตาไปนานนะ
อหลังจากยึดอำนาจเนี่ยก็ย้ายฝั่งมาอยู่กับพลังประชารัฐแต่สอบตก
ครับ
แล้วอีกคนหนึ่งก็คือคุณแลมโบ้อีสานสุพรอัฏฐาวงศ์
อืม
คนนี้เป็นแกนนำนปชปี53นี่เป็นนักรบเลยนะ
โอ้โห
อือหือ ชื่อแลมโบ้แลมโบ้นะ
แลมโบ้ชื่อก็บอกแล้วอะ
<laughs> นักรบเคยไปปะทะกับบิ๊กแดงที่สถานีไทยคมด้วยที่จังหวัดปทุม
อืม
ถูก
ใช่ใช่ใช่
จับนะแล้วก็ ออกมาได้ใช่ไหมออกจาก
ที่ไปปิดล้อมบิ๊กแดงกันตอนนั้นไง
ออกมาได้แล้วก็บอกว่าไม่เอาแล้วการเมือง
ใช่
ครับ
ไม่เอาแล้วไม่เล่นเด็ดขาดแล้วสุดท้ายก็มาอยู่กับพลังประชารัฐฮะ
อืม
สุดท้ายไปถอนคำสาบานก่อน
เอาไปถอนคำสาบาน
<laughs> แล้วก็ย้ายมาอยู่กับพลังประชารัฐแล้วก็หลุดคดีรู้สึกจะเป็นคดีชุมนุมด้วย
ครับ
ครับ
ชุมนุมมีคดีหนึ่งห
ครับ
ลุดอัยการฟ้องไม่ทัน
อืม
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะมีคุณอำนวยคลังผา
อืม
คนนี้เป็นอดีตสสลพบุรี
อืม
ครับ
เคยเป็นประธานวิปรัฐบาลสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วยนะ
อืม
คนนี้
อืม
อันนี้ก็มาแนวเดียวกันเหมือนกันหลังยึดอำนาจนี่ก็เปลี่ยนใจไปอยู่กับลุงตู่แต่ว่าสอบตก
ครับนี่
แล้วก็ที่เหลือก็จะมีคุณฉลองเรี่ยวแรงคุณต่างๆเนี่ยแหละก็คือสรุปเนี่ยดูจากรายชื่อเนี่ยก็คือจะเป็นอดีตเครือข่ายเพื่อไทยเก่าทั้งหมดนั่นแหละ
แล้วเขาจะมาทำอะไรกันฮะเนี่ย
ถ้าเกิดให้อ่านใจจริงๆเนี่ยคือพลังประชารัฐเนี่ยเขาอยากใช้คนที่รู้ไส้รู้พุงมากกว่า
นะ
เกี่ยวกับรู้จุดอ่อนของเพื่อไทยเพราะว่าเคยอยู่กับเพื่อไทยมานานไงสมัยทักษิณใช่
ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ก็อยู่ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยมาเพื่อไทยเขาก็จะใช้งานคนกลุ่มนี้ใน2ภารกิจก็คือ1เก็งข้อสอบให้บิ๊กตู่
อืม
ก็คือก็จะเก็งนั่นแหละจะกระซวกเรื่องอะไรบ้างก็เดี๋ยวเตรียมข้อมูลโต้กลับแล้ว2เนี่ยก็คือ เตรียมข้อมูลย้อนเกล็ด ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยเนี่ยไปซักฟอกบิ๊กตู่ย้อนหลังสมัยครชเนี่ยเดี๋ยวเอามั่งคุณย้อนหลังได้ผมก็ย้อนหลังได้ก็
อ่า
โอ้โ
คือ
ครับโอ้
ห
หลักๆเนี่ยเข้าใจว่าทีมนี้ก็คงจะต้องทำงานอย่างเข้มข้นนั่นแหละก็คือต้องปั๊มผลงานด้วย
โอ้โห
อืม
อืมใช่ไหม
ผมก็สงสัยนะว่าแล้วสส ที่เป็นฝ่ายรัฐบาลอ่ะ
ครับทำอะไรอยู่
เขาไม่ทำเหรอ
อืม
เขาก็ทำอยู่นะ
เอ๊ะหรือว่าเขาจะรู้ว่าภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์จะเกียร์ว่างหรือเปล่า
ก็นี่ไงก็เนี่ยคุณสนธิรัตน์ก็บอกว่า
เออ
ต้องเข้ามาดู
เออ
นะฮะเพราะว่า รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่นะฮะแทบทั้งหมดฮะก็เป็นคนของพลังประชารัฐทั้งนั้นเลยเหมือน
อืม
ครับ
กับฝ่ายค้านเนี่ยไม่แตะพรรคร่วม
ใช
รัฐบาลพรรคอื่นเลย
่ อืม
อืม
อยู่รนทนไม่ไหวฮะต้องตั้งกลุ่มขึ้นมานี่แหละนะฮะแล้วก็มีคุณจำลอง
เออ
ครุฑขุนทดเป็นประธานคณะทำงาน
อืม
อืม
คุณจำลองเมื่อวานนี้โอ้โหนานๆพูดทีฮะคุณเก่งฮะ
ก็อย่างว่านะแต่ผมว่าก็เขาก็มาหาว่าฝ่ายค้านอาจจะน้ำท่วมทุ่งไปหน่อยญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจมันก็เป็นการปะทะคารมกันระหว่างสองฝ่าย
นี่ ลีลาคุณจำลองบอกว่าญัตติของฝ่ายค้านเป็นญัตติที่เป็นไปตามฤดูกาลเท่านั้น
เออ
ที่กฎหมายอนุญาตให้อภิปรายไม่ไว้วางใจในสมัยประชุมได้1ครั้งก็คือ
อืม
ไปแซะเขาว่าแหมก็เขาให้ทำก็ทำสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะนี่แล้วก็เท่าที่อ่านในเนื้อหาเนี่ยนะเหมือนกับว่า
อืม
เหมือนจะรุนแรงนะตามญัตติแต่ดูแล้วไม่น่ามีอะไรเป็นแค่ญัตติน้ำท่วมทุ่ง
อืม
อืม
มากกว่าญัตติฝนแล้ง
อืม
อืม
นี่คือนักการเมืองรุ่นเก่าจริงๆนะ
อืม
มีคำพูดคำเหน็บคำแนมต่างๆเนี่ย
ก็ ใช่